สวัสดีครับพบกับผมแซดเนตใน Ragnarok Online วันนี้ผมจะมาไกด์ดันเจียนหรือว่า Memorial Dungeon ที่ชื่อว่า Isle of Bios เป็นดันเจียนที่จะเข้าเซิร์ฟไทยอีกไม่กี่สัปดาห์หรือว่าไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เอง นะในวันที่อัดนี่คือวันเดือนพฤศจิกายนนะ ซึ่งดันมันจะเข้าเดือนธันวาคมนี้นะ เป็นดันที่ค่อนข้างใช้เวลามันไม่ยากนะแต่ใช้เวลาเพราะว่าเราต้องเดินอะไรพวกนี้อ่ะ แล้วก็ก่อนที่จะลงดันนี้นะมันจะมีอยู่สองเงื่อนไขก็คือเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบกับ ผ่าน quest Dimensional Travel มาก่อนซึ่ง quest นี้ก็จะมาพร้อมกับ dungeon เลยแล้วก็หลังจากจบดันนี้แล้วก็เราก็จะไปลง dungeon Moose Cave ได้นะซึ่งถ้าอ่านออกเสียงผิดก็ขออภัยมาด้วย มาเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปดูกันดีกว่าว่าเราต้องลงยังไงแล้วก็เดินอะไรยังไง อ่ะ เราตอนนี้เราอยู่ตรงอ่าต่างมิตินะ อันนี้คือชั้นสองนะ ชั้นสอง ถ้าเรามาจากชั้นแรกเราก็เข้าจุดแดง อ่าเข้าจากจุดแดงตรงนี้แล้วมันก็จะโผล่มาตรงนี้แล้วเราก็เดินมาตรงนี้ อ่า ชั้นสองมันจะมีตรงเนี้ยเป็น Ghost Palace ถ้าใครนึกออกนะ Ghost Palace ตรงนี้จะเป็นดันของ patch สิบห้าจุดสอง Airship อะไรพวกนี้มา อย่าลืมว่าเราอ่าต้องไปทำ Quest Dimensional Travel มาก่อนนะเราถึงจะเข้ามาจุดนี้ได้ อ่ะมาถึงเราก็เข้าไปก่อน เข้าไปในพื้นที่ อ่าเซิร์ฟที่ผมอัดคือเซิร์ฟ IRO นะ อ่ะ โอ้โหแหลกเลย อ่ะแล้วเราก็มาตรงกลางตรงนี้นะ เพื่อเข้าไปสู่ map พิเศษ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิด dungeon แล้วนะ ก็ก่อนอื่นก็มาถึง map นี้ปุ๊บเราก็เตรียมตี้เตรียมอะไรให้พร้อมนะ แล้วเราก็คุยเอ่อหัวตี้คุยกับยาย อ่าถ้าลงครั้งแรกนะให้คุยกับยายก่อนนะเราถึงจะไอ้นี่ได้ เดี๋ยวนะผมดูลืมดูดีเลย์ อ่ะ ครั้งแรก ครั้งแรกให้คุยกับยายคนนี้ก่อนนะ แล้วเราจะถึงจะเปิดดันได้ แต่ทีนี้ผมเคยลงไปรอบนึงแล้วมันก็จะไม่มีอะไร ให้ เสร็จแล้วให้มาคุยกับตัวนี้ อ่า yellow seed เป็นดอกไม้สีเหลืองนะ มาใช้ดอกไม้ไหมเนี่ย อ่ะ เพื่อเปิดดันนะ ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ อ่า ลงไป คนอื่นก็ลงตามไปตามปกตินั่นแหละ อ่ะ เนื้อเรื่องมันก็จะค่อนข้างสั้น แต่ว่าดำเนิน quest ค่อนข้างยาว ไป ลุยกันเถอะ อ่า แล้วแบบนี้ก็จะเป็นเขาวงกตหน่อยนะ อ่ะ พอเข้ามาปุ๊บก็เดินมาตรงนี้เลย ให้ เอ พี ซี คุยกันเสร็จก่อน ใครอยากจะอ่านเนื้อเรื่องก็แล้วแต่นะ มันก็จะคุยยาวนิดนึง ในระหว่างนี้เราก็บัฟรอเลย มอนในนี้ก็จะเลือดประมาณ สองแสน ถึง สี่แสน นะ มอนทั่วไป ไม่ ไม่ได้ยากอะไร เพียงแต่อาจจะลำบากกับคนที่แบบ ไม่มีของหน่อยนึง แล้วก็เลเวลยังเพิ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ มามันมา เนี่ย อันนี้คือบอสที่เราจะต้องไปเจอนะ รีเปอร์ยันคุ อ่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้วสำหรับไอไอเทมเอาไว้ เคลียร์ อ่ะ เดี๋ยวผมจะถอดของออกส่วนหนึ่งนะ เพื่อไม่ให้ damage เวอร์วังเกินไป จะได้รู้ว่า อ่า เวลาเล่น จริงๆมันจะเป็นยังไงนะ ก็ประมาณนี้ damage ของเซิร์ฟไทยก็น่าจะราวๆนี้มั้ง อาจจะแรงกว่านี้ด้วย เนี่ย สองหมื่น สองหมื่น มันน่าจะแรงกว่านี้อยู่แล้วล่ะ อันนี้ผมใส่แมงแดงไง เนี่ย เลือดมันจะประมาณ หนึ่งเลยแหละ ประมาณ สองแสนถึงสี่แสนนะ อ่ะ แล้วแต่ตัว แล้วทีนี้ต่อไปก็คือการ อ่า ทำ quest แล้วนะ ก็คือฆ่ามอนให้หมด แต่ ปัญหามันไม่ได้อยู่ว่าตรง ฆ่ามอนให้หมด ปัญหาคือมันเป็นเขาวงกต อ่ะ ค่อยๆไล่ไปทีละส่วนนะ นี่ผมจะใช้ overboost ลาก เพราะว่า มันจะได้แบบลากมายิงทีเดียวเสียเวลา ไอ้พวกนี้มันจะไม่เหมือนกับมอนตาม map นะ มันจะเป็นคนละชื่อกัน เนี่ย พวกนี้เลือดสามแสนกว่าๆเลย เราค่อยๆเดินให้หมดนะ ส่วนใครมี trick เดินยังไง ที่เคยเดินในเซิร์ฟเถื่อนหรือว่า IRO มาก่อน มันก็เดินได้กันอยู่แล้ว ไม่ยากอะไร แล้วแต่คนนะ บางคนมี trick ว่าเออต้องเดินตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาเดินตรงนี้ตรงนี้ เออ อันนั้น อันนั้นก็แล้วแต่บุคคลนะ สำหรับผมที่ไม่ค่อยได้ลงแล้วก็ อาจจะลืมๆทางบ้างก็ขออภัยมาด้วย ดันนี้มันน่าลงก็จริงแต่ว่าสำหรับ IRO แล้วมันมันเป็นดันที่เก่าแล้วอ่ะมันก็เลย อ่าไม่ค่อยมีใครลงมาล่าเท่าไหร่อ่ะ อันนี้มันเป็นทางต่อไปนี่นะ เราพยายเราพยายามเคลียร์มอนให้หมดก่อนนะครับแล้วค่อยไปโซนถัดไป มันจะแบ่งทั้งหมดเป็นสองโซน สองถึงสามโซนสิแป๊บนึงนะอ่าสองโซน ต่อต่อวาร์ปหนึ่งนะมีประมาณสองโซนคือตรงนี้ตรงนึงแล้วก็ทางเมื่อกี้อีกทางหนึ่งนะ เดี๋ยวเดินให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่าข้างล่างมีทาง อ่าไม่มีตรงนี้ ตรงนี้มันจะนานนิดนึงก็เดี๋ยวเร่ง speed เอาก็แล้วกันนะ อ่ะอันนี้เรามาโซนที่สองแล้วนะ ของ map แรกนะมันจะมีทั้งหมดสาม map map แรกก็มีแบ่งเป็นโซนหนึ่งโซนสอง map สองก็เหมือนกันแต่ map สามมันจะเป็นที่อยู่ของบอสนะ อันนี้คือแบ่งแบ่งตามที่ผมคิดนะ ใครจะแบ่งอะไรก็แล้วแต่ คือแล้วแต่คนนะว่าจะแบ่งอะไรยังไง เกิดอาการค้างเล็กน้อยโอเคเดี๋ยวเร่ง speed ต่อเนาะจะได้ไม่เสียเวลา อ่ะแล้วทีนี้มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะว่าเหลือมอนทั้งหมดห้าตัวเป็นขั้นต่ำนะ แล้วก็มันก็จะแจ้งไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะฆ่าครบนะ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูฝั่งนู้นว่ามีไหมอ่ะ หนึ่งตัวสองตัว เห็นกระตุกอย่างนี้ว่า สี่ อ่ะเหลืออีกตัวหนึ่งทีนี้เราก็ต้องเดินหาละ มันก็จะช้าตรงนี้เนี่ยแหละเพราะว่าเราต้องจำทางว่าเออโซนนี้เราเดินไปยังไงแล้ว นะ ก็ลองไป <laughs> จำทิศจำทางเอา อย่างกรณีผมนี่จำไม่ได้นะ อ่ะพอหมดแล้วเราก็เดินไปอ่า ทางขวาอีกทีนึงตรงเมื่อกี้นี้นี้แหละอ่ะข้ามสะพานไปแล้วก็มันก็จะเข้าวาร์ปไปประมาณนี้ อ่ะ พอขึ้นแมปใหม่ก็ อารมณ์เดียวกันเลย ฆ่าให้หมด ตรงนี้มันจะไม่มีมอนนะตรงเกาะตรงนี้ อ่าเข้าไปที่โซนแรก อ่ามันจะขึ้นอ่าแจ้งขึ้นมา ตรงนี้มอนก็จะโหดขึ้นกว่าตรง ชั้นแรกอะนะ อ่ะ เดี๋ยวเร่ง speed ต่อ อ่ะรอบนี้มันก็จะทั้งหมดสิบตัวเนาะ จะต่างจากเมื่อกี้นี้ที่มันขึ้นห้าตัว หรือว่าตาผมมองไม่ทันว่ะ โอเคหมด อ่ะอันนี้ก็จะเป็นชั้นสุดท้ายแล้ว ก็เข้ามาใกล้ เข้ามาใกล้ เอ็น พี ซี ตามเคยนะ ให้มันคุยเสร็จก่อน เนี่ยผมกดคลิกแล้วมันคุยไม่ได้นะ แล้วก็ตรงนี้จะมีมอนทั้งหมด อ่า กี่เวฟว่ะ อ่าตรงนี้ก็จะ เอ็น พี ซี บอสขึ้นมาก่อนนะแต่ก็ยังไม่ได้เจอกับบอสนะเดี๋ยวมันจะเกิดมอนตรงนี้เป็นฝูงเลย เนี่ยเสียงออกเนี่ย พยายามหลบมันหน่อยก็ดีเนี่ยเห็นไหมมันเกิดแล้ว ถ้าใครไม่พร้อมก็หลบออกไปข้างๆก่อนก็ได้ อันนี้ผมพร้อมบวก ก็มาดีครับ ตรงนี้ เอ็น พี ซี มันก็จะโดนแช่แข็งไปนะฝั่งเรา อ่าก็จะประมาณนี้ อ่า อันนี้เว็บแรกผ่านไปก็จะมีอีก น้องหมา ไอ้พวกนี้มัน drop อ่าโอเพอร์เพลไอโอบูบ็อกแล้วก็อ่า เอ็กซ์ซิลเบอรี่ โอ้ยกระตุก มาเยอะจัดแหละ ขออภัยด้วย อ่ะทีนี้ก็ทั้งหมดสาม wave แล้วเราก็จะฆ่าบอสนะ อ่ะตอนนี้ใส่ของปะทะละ ยิงไปเรื่อยๆแหละครับห้าสิบล้านอ่ะมันมีไม้ผีกับดอกม่วงหล่นด้วยนี่หว่า อ่ะอันนี้มันมี ไม่รู้ว่าเป็นดาร์หรือเปล่าแต่มันตีผมไม่โดนไง อ่ะไม่อันนี้อ่ะมันเป็นเวทนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคือเวทอะไร อะไรไม่รู้ละแต่ว่าโฮมูลผมตาย ใครจะเอามุนมาแทงก็ได้นะถ้าคิดว่าไหวนะ อย่างกรณีนี้ผมอ่าไม่ได้กดโอเวอร์บูทมันก็โดนตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตาย มันตีค่อนข้างหนักอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะ buff เพิ่มนะ เพื่อเร่ง ดี พี เอส ให้สูงขึ้น เลือดห้าสิบล้านนะครับ ก็ยิงยิงนัดละสองแสนสองอย่างเงี้ย ก็ยิงไปทั้งหมดอ่าสองร้อยนัดอะ ถ้าเกิดอ่า เลือดกี่ล้านนะเลือดห้าสิบล้าน ถ้าเกิดเรายิงหกหมื่นนี้เราก็ยิงไปหลายร้อยนัดได้แหละ ก็ลองไปกะคำนวณกระสุนที่จะเอามาก็แล้วกันนะสำหรับเจเน แต่ถ้าเกิดมีอาชีพอื่นลงมาช่วยด้วยอย่างเงี้ย อ่า มันก็จะรีด damage ได้เยอะขึ้นนะ อ่า แล้วก็อันนี้แพ้ท่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ถ้าไม่ถ้าเล่นแบบไม่ได้อัดวิดีโอหรือว่าไม่ได้ stream ก็จะรัวกว่านี้นะ นี่เล่นไปกระตุกไป แล้วก็ถ้าใครรำคาญเสียงก็ปิดได้เลยนะดันเนี้ย <laughs> ส่วนตัวเลยรู้สึกรำคาญเลย เรียกน้องออกมาหน่อยดีกว่า เห็นไหมว่าเมื่อกี้นี้ผมสามารถ cannon รัวๆได้นะ ของลด delay ไม่มีนะ อันนี้ใช้วิธีอ่าเดินไปเพื่อลดแอนิเมชันของ skill นะ ถ้ามันไม่กระตุกมันจะทำได้ดีกว่านี้ เริ่มไม่มีอะไรเล่นแล้ว เอาโฮมุนตีแล้วกันเอา <laughs> อ่า มาดูกันว่า skill ที่โดนคืออะไร อันนี้ผมอยากเห็นนะ เผื่อใครอยากเห็นด้วย อ่า มันจะเป็น comet ก็ระวังเอากันแล้วกันนะ เอ่อ เอ เอส พี ดี ไม่มีผลต่อคาแคนนอนนะจนกว่าจะปรับสมดุล อ่ะ พอตายแล้ว เอ็ม วี พี ไม่เด้งขึ้นหัวนะครับ มันก็จะ drop Piece of Hero เป็นกล่อง กล่องนี้แหละสำคัญ อ่ะ พอจบ พอจบดันแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ แล้วเราก็คุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อปิด อ่ะ ตอนนี้มาคุยกันก่อน โอเค ก็คือประมาณนี้แล้วก็คุยเพื่อออกดันไป ก็เราก็จะได้เหรียญ Token of Hero มานะ เอาไว้ off พวกแหวนหรือประดับ ซึ่งมันแลกในนี้แหละ นะ ก็ประมาณนี้สำหรับดัน I Isle of Bios นะ ก็เดี๋ยวสำหรับดันตัวถัดไปก็จะเป็น อ่า อะไรนะ Moose Cave ซึ่งมันจะเข้าตรงนี้เลย แต่ว่าความยากก็จะยากกว่าเดิมระดับหนึ่งนะ แล้วก็บอสเลือดเยอะกว่าเดิม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ